ไทย พี บี เอส ทีวีที่คุณวางใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับรายการบ้านเธอก็บ้านฉันรายการที่นำเสนอเรื่องราวของแต่ละบ้านแต่ละถิ่นนะคะซึ่งแน่นอนค่ะล้วนแล้วแต่เป็นผลงานของผู้ผลิตภาคประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นนักข่าวพลเมืองผู้ผลิตภาคประชาชนหรือสถานีโทรทัศน์ภูมิภาคค่ะเราจะเชื่อมรอยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเหล่านั้นเข้าด้วยกันนะคะเพราะแต่ละบ้านแต่ละถิ่นล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวที่มีทั้งความเหมือนและความต่างค่ะ คุณผู้ชมคะในรอบหลายปีที่ผ่านมาเรามักจะคุ้นชินได้ยินเรื่องราวของปัญหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในที่ต่างๆนะคะทั้งที่เป็นภัยธรรมชาติและภัยที่เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์ค่ะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่สร้างความสูญเสียให้กับชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนเป็นจำนวนมากค่ะและนั่นทำให้จะต้องมีการให้การช่วยเหลือและเยียวยากันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาครัฐถือเป็นภารกิจสำคัญค่ะในการให้ความช่วยเหลือเยียวยาทางด้านกายภาพและทางด้านจิตใจแก่ผู้คนค่ะในขณะที่ผู้คนในแต่ละบ้านแต่ละถิ่นก็ล้วนแล้วแต่มีความเข้มแข็งและลุกขึ้นมาให้ความช่วยเหลือตัวเองนะคะและก็เยียวยาซึ่งกันและกันค่ะอย่างกรณีของปัญหาความรุนแรงทางภาคใต้ที่ก่อให้เกิดความสูญเสียต่อชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมากนะคะในจำนวนนี้มีหญิงม่ายและเด็กกำพร้าที่กำลังรอการเยียวยาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะการช่วยเหลือจากภาครัฐบางครั้งก็ไม่อาจเอื้อมมือไปถึงค่ะความช่วยเหลือที่เป็นด้านมนุษยธรรมจากภาคประชาสังคมมีส่วนที่จะเยียวยารักษาพวกเขาให้ดีขึ้นได้นะคะไปติดตามได้จากผลงานของผู้ผลิตภาคประชาชนค่ะในเยียวยาซับน้ำตาไม่รู้จบค่ะ
ฮุสนา เด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี กลายเป็นอีกคนที่ต้องกำพร้าพ่อ เหมือนเด็กอีกหลายคน ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้ ฮุสนาต้องเปลี่ยนตัวเองจากผู้อ่อนแอ มาเป็นคนเข้มแข็ง และไม่ทำตนให้เป็นภาระของครอบครัว
Assalamualaikum. Saya nama Husna binti Abdul Rahman. Rumah Husna duduk Kepala Batang Kapur, Banang Star. Adik kakak Husna ada tujuh orang. Husna yang keempat.
ทุกวันนี้แม่ของฮุสนาต้องดูแลลูกๆทั้งเจ็ดคน เธอรับภาระเป็นทั้งแม่บ้านและเสาหลักของครอบครัว กำลังใจและการช่วยเหลือจากคนรอบข้างทำให้เธอไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค
Duk seorang banyak perkara. <laughs> Salah nak tu gapo, boseh belaka. Nak sabar banyak gapo dah. Nak rezeki dia budak logo duk weh sikit ni kau raya ni. Zakat-zakat dia duk weh.
Yo tu dapat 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 pertolongan orang luar satu. Duk boleh kat lah demo duk wi sikit banyak tu. Lepas tu dia duk cari makan dia sendiri. Kalau dia mau buat gapo kegiatan gapo masuk sekolah ni, satunya dia buat jual gapo lucing, jual gapo. Kata dia tu cari kot jalan untuk nak belanja anak dia ni.
ที่ผ่านมาครอบครัวผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงจำนวนมากไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากภาครัฐ ดังนั้นจึงมีเพียงการเยียวยาจากภาคประชาสังคมเท่านั้นที่เข้ามารองรับและช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจโดยไม่มีการเลือกปฏิบัติ
ค่ะสถานการณ์ความรุนแรงเจ็ดปีที่ผ่านไปเนี่ยก็ทำให้เกิดผู้ได้รับผลกระทบที่เป็นหญิงม่ายเนี่ยกว่า สองพัน คนนะคะเป็นเด็กกำพร้าเนี่ยกว่า ห้าพัน คน ประชาสังคมที่เข้าไป ช่วยเหลือกลุ่มผู้รับผลกระทบเนี่ยก็เข้าไปก่อนที่รัฐจะช่วยนะคะเพราะว่ากยต.ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐที่ความช่วยเหลือเนี่ยก็คือเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แต่ว่าประชาสังคมทำงานตั้งแต่เกิดสถานการณ์แรกเริ่มเลยคือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ แล้วเกณฑ์ที่เราประชาสังคมใช้เนี่ยในการให้ความช่วยเหลือเนี่ยง่ายมากคือเรื่องของมนุษยธรรม นะคะเพราะเราคิดว่า พ่อเด็กเนี่ยจะเป็นใครอะไรยังไงก็แล้วแต่นะคะเราไม่สนใจแต่เมื่อถือว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย คนที่รับผลกระทบก็คือแม่และเด็กที่เป็นผู้บริสุทธิ์
สมาคมสตรีจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อสันติภาพ เป็นองค์กรภาคประชาสังคมองค์กรหนึ่งที่เข้ามาช่วยเยียวยาทางจิตใจ คิสแคมป์เป็นพื้นที่รวมตัวของกลุ่มเด็กที่มีชะตากรรมเดียวกัน เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด สานสัมพันธ์กับพี่น้องที่ต้องสูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเรียนรู้กระบวนการอยู่ร่วมกันภายในสังคม การสร้างมิตรภาพ กระชับความสัมพันธ์ และส่งเสริมความเป็นพี่น้อง
เราแค่พยายามที่จะ รักษาเยียวยาเขาในจุดที่เราสามารถทำได้เท่านั้น คือเราไม่อยากให้เกิดช่องว่างในสังคมเขาก็ขาดสิทธิ์อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันบางคนก็ต้องหยุดเรียนบางคนเราก็เลยเรียกเด็กกลุ่มนั้นมาอยู่ตรงนี้ เด็กชุดนี้ก็เป็นเด็กคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งที่จะต้องเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า
การเยียวยาของภาคประชาสังคมอาจดูเป็นเพียงพลังเล็กๆ แต่อย่างน้อยก็เป็นความพยายามเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไป โดยเฉพาะในหลายกรณีที่การเยียวยาจากภาครัฐเข้าไปไม่ถึง
รัฐก็จะต้องใช้ความเห็นของเจ้าหน้าที่จากสามฝ่ายนะคะคือฝ่ายปกครองฝ่ายทหารนะคะแล้วก็ฝ่ายตำรวจนะคะเพื่อลงความเห็นว่า กรณีนี้เนี่ยเป็นการเสียชีวิตหรือได้รับผลกระทบ อันเนื่องมาจากสถานการณ์นะคะถึงจะให้ความช่วยเหลือ ก็ปรากฏว่ามีหลายกรณีที่ฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ลงความเห็นนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยก็ไม่รับการช่วยเหลือเยียวยานะคือบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไปนะคะก็ปรากฏว่ามีเยอะนะคะซึ่ง น่าจะประมาณสักห้าร้อยกรณีนะคะครอบครัวเหล่านี้ก็ตกเกณฑ์หมดบางกรณีเราก็ได้รับ feedback นะคะว่ายังมีลักษณะของการเลือกปฏิบัตินะคะระหว่าง กลุ่มผู้รับผลกระทบที่เป็นเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้รับผลกระทบที่เป็นประชาชนคนธรรมดา บางกรณีเนี่ยเราก็ได้รับเสียงบ่นมานะคะร้องทุกข์มาว่าเอ๊ะมีการลักษณะว่าเลือกปฏิบัติเลือกปฏิบัติในลักษณะที่ว่า เพราะว่าฉันเป็นมุสลิมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้เราก็เจอเหมือนกัน
การเยียวยาเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับครอบครัวที่สูญเสียผู้นำ แต่สำหรับฮุสนาแล้ว ในวันที่ไร้ที่พึ่ง สิ่งที่พอจะสร้างความเข้มแข็งให้กับตัวเอง จึงมีเพียงคำสอนที่พ่อเคยบอกไว้
Walaupun Husna tak ada bapa dah, tapi Husna boleh ngaji semua sains-sains juga. Bapa besar-besar kata, jangan malas, jangan lemah, kena rajin, kena turut mi royak untuk kita jaya.
ตลอดระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา รัฐทุ่มเทงบประมาณเพื่อการเยียวยาเป็นจำนวนเงินมหาศาลกว่า สองพัน ล้านบาท แต่ใครล่ะคือผู้ได้รับผลประโยชน์ที่แท้จริง ตราบใดที่ประชาชนไม่สามารถกำหนดชะตากรรมของตนเอง งานเยียวยาก็จะเป็นเพียงผ้าซับน้ำตา
จากเรื่องราวปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ก็มาถึงเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติกันบ้างค่ะ อย่างเรื่องของกรณีน้ำท่วมใหญ่ที่อำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ถือว่าสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงทีเดียวนะคะ เรามักจะคุ้นชินกับภาพของการให้ความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ เด็กและเยาวชนในพื้นที่ต่างก็ลุกขึ้นมาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเพื่อเยียวยาสภาพจิตใจให้กับผู้ประสบภัยค่ะ ไปติดตามได้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
หลังจากที่เราประชุมวางแผนเพื่อลงพื้นที่เยียวยาสภาพจิตใจของพี่น้องผู้ประสบภัยหมู่ที่ห้าบ้านปากลงอำเภอนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยศูนย์อาสาจัดการภัยพิบัติเพื่อเมืองนคร นำโดยเครือข่ายเยาวชนคนยุวทัศน์กับสำนักพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์รวมกันจัดกิจกรรมและนำเอาการแสดงเข้าไปในพื้นที่เช่นกลองยาวเยาวชนนั่งตะลุงคนและการรักษาพยาบาลเพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของคนที่นี่
ให้ให้น้องๆเขาวาดรูปไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรก็ได้ เพื่อว่าให้น้องๆเขาแบบสบายใจในในการที่ว่าถูกน้ำท่วมมา แล้วก็สามารถสื่อได้ว่าน้อง ว่ารูปที่ รูปที่น้องเขาวาดนะคะว่ามันเป็นอย่างไรบ้างสวยไหมอย่างไรอะค่ะก็เพื่อว่าให้น้องเขา มี มีสุขภาพดีที่ดีเพื่อเป็นการบรรยายอะค่ะรูปภาพที่วาดออกมาจะเป็นการบรรยายจะสื่อได้ว่าน้องเขาเป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็เพื่อว่าต้องต้องการฟื้นฟูจิตใจของน้องๆเขาอะค่ะให้ดีขึ้นมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
การจัดกิจกรรมเยียวยาด้านจิตใจแม้จะใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงแต่ทุกกิจกรรมก็ได้เรียกเสียงหัวเราะและรอยยิ้มของผู้ประสบภัยให้กลับคืนมาอีกครั้งอย่างน้อยก็ทำให้พวกเขาสามารถลืมความทุกข์ไปได้บ้างกิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นการขับเคลื่อนโดยใช้ทุนทางสังคมที่มีอยู่และไม่ยึดติดกับงบประมาณแต่อย่างใด ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสามารถเข้ารักษาพยาบาลโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายและมีทีมแพทย์จากสาธารณสุขคอยช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นและยังรับปรึกษา ถึงการระวังป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นหลังน้ำลดอีกด้วย
ก็ได้มา สุขภาพนะคะ เป็นทั้งตรวจสุขภาพทั้งร่างกาย แล้วก็ด้านจิตใจอะค่ะ ก็จะมีการตรวจสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็จะเป็นตรวจเรื่องเกี่ยวกับว่าคนไข้เจ็บป่วยอะค่ะ แล้วก็เพื่อการส่งต่อ แล้วก็จะมีการแจกยาในยาขั้นเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะมีให้ เกี่ยวกับให้คำปรึกษาค่ะ ในรายที่มีปัญหาเรื่องว่าเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าอะค่ะ ก็ความรู้สึกที่ได้มาทำในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากค่ะ ที่ว่าได้มาช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ได้มาเห็น เกี่ยวกับความร่วมมือร่วมใจอะค่ะของนักศึกษาพยาบาลแล้วก็อาจารย์พยาบาลแล้วก็หน่วยงานทุกหน่วยงานแล้วก็รวมถึงชาวบ้านทุกท่านนะคะให้ความร่วมมือในการร่วมกิจกรรมเป็นอย่างดีอะค่ะ
การที่เด็กและเยาวชนลุกขึ้นมาทำกิจกรรมเพื่อคนในท้องถิ่นของพวกตน โดยที่พวกเขาใช้ทุนทางสังคมที่มีอยู่ เพียงแค่การนำมาให้ถูกเวลาและสถานที่เท่านั้น แต่บทเรียนภัยพิบัติในครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าการจัดการตนเอง โดยไม่ต้องใช้การช่วยเหลือจากภายนอก เป็นการดูแลความรู้สึกระหว่างกัน ถึงแม้แต่เยาวชนก็สามารถที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาของชุมชนของเขาได้เอง
ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของภัยพิบัติทางน้ำท่วมนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำในหลาย ๆ ที่เลยนะคะในวันนี้ค่ะเรื่องราวที่เราได้รับชมไปนั้นเราจะมาลองเรียนรู้กันนะคะว่าหมู่บ้านหนึ่งค่ะชื่อว่าบ้านศาลาแดงเหนืออยู่ย่านปทุมธานีซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนที่น้ำจะเข้าสู่กรุงเทพนะคะที่นี่ส่วนใหญ่แล้วมักจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังนะคะชาวบ้านที่อยู่กันที่นี่เขาเดือดร้อนหรือเปล่าเขามีความเสียหายหรือไม่แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไรกับการที่พื้นที่บ้านของตัวเองนั้นเป็นพื้นที่รับน้ำนะคะอยู่กันอย่างไรมีความช่วยเหลือการเยียวยากันเองอย่างไรหรือว่าการเยียวยาจากภายนอกนะคะวันนี้ดิฉันนั่งอยู่ที่ท่าน้ำค่ะที่บ้านศาลาแดงเหนือนะคะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักกับคุณมานพแก้วหยกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะคุณนพดลแสงปลั่งสวัสดีค่ะเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่นี่ด้วย
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะเป็นไงคะความรู้สึกที่บอกว่าบ้านของเรานั้นเป็นพื้นที่รับน้ำก่อนที่น้ำก่อนที่ก้อนน้ำทั้งหลายเนี่ยเวลาทะลักเข้ามาเนี่ยเข้ากรุงเทพ
ถ้าพูดในแง่ไม่คิดเนี่ยก็ตกใจ
อืม
ที่ว่าเป็นแอ่งรับน้ำของภาคเหนือทั่วไป
ค่ะ
จริงๆถ้าคิดในแง่ในอดีตจริงๆจริงไม่ตกใจมากมายอะไรเพราะพื้นที่ภาคกลางเนี่ยปทุมธานีเนี่ยอยุธยาโนนสุพรรณในอ่างทองเป็นพื้นที่ลุ่ม
ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วคนบรรพบุรุษต่างๆเขาสร้างบ้านเนี่ยบ้านมันสูงเหนือน้ำหนีน้ำได้ครับ
ค่ะ อืม
ก็ หนีภัยธรรมชาติได้ครับตัวนี้
ค่ะก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเกิดมาเกิดมาก็เห็นครับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยถ้าไม่ท่วมเนี่ยผิดปกติ
เกิดมาก็เห็นอืม อืมเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมคะสภาพพื้นที่รอบๆบ้านเรา อยู่ริมน้ำแบบนี้
เปลี่ยนคือว่าน้ำก็สกปรก
อืม
เรื่องน้ำนะครับตลิ่งก็พังมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
สภาพบ้านนี่ก็ปลูกแบบสมัยใหม่มากขึ้น
อืม
สมัยก่อนเนี่ยมันมีรั้วโมกตั้งแต่หัวบ้านถึงท้ายบ้าน
ค่ะ
พอปัจจุบันนี้ก็ตัดรั้วโมกว่าปลูก
รั้วโมกก็คือเป็นต้นโมก
ข้าวครับต้นโมกครับต้นโมกครับต้นโมกต้นข่อยสมัครเอาต้นโมกมากกว่าเพราะมาหาง่ายตามหลังบ้านครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะตอนช่วงที่ประมาณเดือนมีนาเมษาดอกโมกมันออกหอมด้วยแล้วต้นโมกนี่ก็ทนทานเรื่องน้ำท่วมก็ไม่ตายหน้าแล้งก็ไม่เอ่อไม่ไม่ตาย
อืม ค่ะ อืม
มาแบ่งขอบเขตได้แล้วไอ้โมกนี่ก็ยอมรับทำให้เกิด ออกซิเจน
อืม
ตอนน้ำท่วมนี่ก็น้ำเข้าในบ้านผมได้แล้วมันถ่ายเทได้
ค่ะ อืม
เสร็จแล้วปัญหารั้วอิฐบล็อกหรือรั้วทั่วๆไปเนี่ยปัญหาน้ำมันถ่ายเทได้เพราะมันกีดขวางทางน้ำครับเกิดน้ำสกปรกน้ำมันวนเข้าไปภายในครับเรื่องปัญหาจุดนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ความช่วยเหลือที่หน่วยงานราชการเข้ามาให้ความช่วยเหลือก็ดีหรือทางการก็ดีเนี่ยมองว่าเป็นยังไงคะ ตอบสนองความต้องการของชาวบ้านได้ไหมคะ
แต่ว่ามุมมองคนทั่วไปก็ดีเห็นอยากได้ของ
อืม
ที่จะมองในแง่มุมผมมุมของผมเองเนี่ยก็พอเหมาะพอเจาะแล้วต้องมาช่วยมากเกินไปแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าเหลือเฟือจิปาถะแล้วแต่ว่าหมู่บ้านอื่นเขาขาดแคลนก็น่าช่วยเหลือเขา
อืม อืม
ส่วนหนึ่งแต่ว่าการช่วยเหลือเป็นผลดีครับบางครั้งก็ว่ามากระทันหันน่ะอย่างภาคเหนือเนี่ยน้ำมันไหลมาจากเขาต่างๆกระทันหันก็น่าช่วยเหลือความควรแต่นี้ก็ช่วยเหลือให้พอเหมาะพอเจาะไปในแง่มุมมองผมครับแต่ว่าคนอื่นฟังอาจจะว่าผมเนี่ยเป็นสันโดษมากไปแล้วพอเพียงมากไปคนละมุมมองครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ในมุมมองของผมแล้วนะ ถ้าน้ำท่วมระดับอย่างที่เราแล้วมาเนี่ย การแจกของก็ดี การเยียวยาประชาชนก็ดี
อืม
ไม่ว่าภาครัฐภาคเอกชนที่ให้มาเนี่ย ก็มีความยินดีครับ แต่ว่าผมคิดมามุมมองส่วนตัวแล้วเนี่ย ชาวบ้านยังไม่เดือดร้อนถึงขั้นนั้นครับ
อืม
เพราะชาวบ้านเนี่ยหนึ่งน้ำท่วมแบบปกติเนี่ยอย่างที่แล้วผ่านมาเนี่ย ยังมีรถกับข้าวก็มีมาขาย
ค่ะ
เงินเราก็พอซื้อมี
ค่ะ
เราขาดสิ่งของอะไรก็มีมาขายถึงบ้าน
อืม
ตลาดนัดก็ไม่กระทบกระเทือน ก็เคยไปไงก็เคยจะไปได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่ดูภาค ที่เขามาเยียวยาเนี่ยเหมือนกับแข่งกัน
อืม
มาเอาใจประชาชน ผมเกรงว่าประชาชนจะเคยตัวไปข้างหน้านะ
อืม ค่ะ
ถ้าถ้ารัฐบาลชุดไหนทำไม่ได้เราที่เราแล้วมา จะเป็นปมด้อยของรัฐบาลสมัยนั้นๆครับ
อืมจะมีการต่อว่าต่อขานกันขึ้นมาว่าเคยได้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เหมือนก็ เหมือนกับเกให้ให้สูงให้ดีกว่า
ค่ะ
เหมือนก็เอาประชาชนเนี่ยเป็น เป็นคะแนนของ
คะแนนนิยมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ของภาค ทั้งรัฐทั้งภาคเอกชนเอา
อืม
พูดง่ายๆว่าเหมือนเป็น เป็นประชาชนเหมือนกับแต้มอย่างหนึ่งใครสะสมแต้มได้มาก ผมดูดูแล้วบางบ้านเนี่ย ผักกาดกระป๋องปลากระป๋องมาม่าเนี่ยโอ้โหกินไม่ไหวนะ
ตอนนี้ข่าวสารก็มากันเยอะเลยทีเดียวนะคะ เรื่องของอิทธิพลจากพายุเอ่ยจากน้ำเหนือเอ่ยที่กำลังจะเข้ามานะคะ ตอนนี้ชาวบ้านเองมีความตื่นตัวในการเตรียมรับมือกับน้ำที่จะมามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ก็แบบบ้านหมู่บ้านสันแดงเหนือนี่จะไม่ จะไม่กระทบ เป็นอันดับต้นๆนะก็คือว่ารู้ว่าน้ำมาเนี่ยเราก็เตรียมไว้ต้อง
อืม
ก็เหมือนว่า น้ำมันท่วมระดับไหนเราก็ไม่ ของเขิงเราก็จะไม่วางเราวาง
อืม
แบบเดิมเลย
อืม
คือว่าเราน้ำลดแล้วเราจะไม่ลงที่เดิม
ค่ะ
เราจะอยู่ให้เหมือนเดิมอย่างเหมือนหน้าน้ำอ่ะ
ค่ะก็อยู่แบบรู้ทันน้ำเนาะ
ใช่
รู้ทันน้ำหนีทันอะไรแบบ
ใช่
ครับพยายามสะสมของให้พอเหมาะพอเจาะ
นั้นเหรอคะ อืม
แต่ดีอย่างปัจจุบันนี้มีทีวีมีวิทยุมีข่าวสารติดต่อได้แต่สมัยก่อนเขาไม่มีทีวีก็ดูน้ำแดง
ค่ะ ดูน้ำเลย
น้ำแดงปุ๊บเขารู้น้ำแดงน้ำเหลือมาก็เริ่มแบบว่าเก็บข้าวของก็เริ่มหนีน้ำที่พอเหมาะพอเจาะแต่หมู่บ้านสาแดงความเดือดร้อนไม่มากเท่าไหร่เพราะการทางเกษตรกรรมมีน้อยเพราะหมู่บ้านผมเนี่ยเป็นคนมอญค้าขายในอดีตก็เชี่ยวชาญเรื่องน้ำพอสมควรครับ
ค่ะ เก็บข้าวเก็บของอืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะดูน้ำเป็นว่างั้นนะคะ
เออเป็น ดูน้ำเป็นว่ายน้ำเป็นเก่งเรื่องน้ำครับจุดนี้เขาเชี่ยวชาญแล้วก็น้ำเนี่ยมันมาก็เป็นของธรรมดา
อืม ค่ะ
ไม่เดือดร้อนอะไรฝนตกก็ของธรรมดาฟ้าร้องของธรรมดามันชินชาก็ตั้งแต่เด็กจนเล็กครับจุดนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีมากเลยนะคะของคนในหมู่บ้านที่ว่าจะช่วยเหลือเยียวยาตัวเอง
ตัวนี้ เตรียมพร้อมเสนอครับเตรียม ครับเตรียมพร้อม ครับ
ก่อนที่จะมีความเดือดร้อนแล้วก็ต้องไปรอพึ่งความช่วยเหลือการเยียวยาจากภายนอกนะคะค่ะเดี๋ยวยังไงอาจจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะคะพาเดินดูสักนิดหนึ่งนะคะว่าบ้านที่ปลูกริมน้ำบ้านที่ต้องอยู่กับเรื่องของภาวะน้ำท่วมเยอะๆเนี่ยเขาอยู่กันยังไงนะคะแล้วเขาวางแผนกันยังไงกันบ้างนะคะ
ครับ ครับ ครับ
รู้สึกว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ว่าบางบ้านก็เริ่มมีกระสอบทรายมาตั้งรอไว้แล้วตั้งท่าไว้แล้วเพราะว่าน่าจะต้องจะต้องจำเป็นต้องใช้แล้วนะคะค่ะค่ะเดี๋ยวเดินไปดูกันค่ะ
ครับครับครับ ครับ
ค่ะ ร่มรื่นดีจัง ไปทางนี้เลยนะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะรั้วบ้านที่คุณมานพบอกฮะ
ใช่ครับเป็นลักษณะรั้วบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาปลูกรั้วโมกรั้วต้นข่อยตั้งแต่หัวบ้านท้ายบ้านครับ
อื
ก็ดีอย่างว่าป้องกันขอบเขตของบ้านของตัวเองแต่แต่ก็ดีว่า
ม ค่ะ
ดอกโมกมันออกช่วงเดือนมีนาเมษายนหอมและต้นโมกเนี่ยทนน้ำได้
ค่ะ ค่ะน้ำท่วมก็ไม่เป็นไร
ทนแล้งได้ ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
แช่น้ำเลย
ครับครับแค่น้ำ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็สองสามเดือนก็ไม่ไม่ตายครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเสียอย่างเดียวว่าไม่ต้องตัดอย่างเดียวแต่ข้อดีว่าน้ำมันมันเข้าได้รอดได้ถ่ายเทได้สะดวกนี่อันดับ
ค่ะ อืม
น้ำปีสองห้าห้าสามครับน้ำมาท่วมครับสูงสุดครับ
ที่ขีดไว้เนี่ยเหรอคะ โอ้โห
ปีสองห้าสาม
สองห้าห้าสาม
ครับ
เท่าศีรษะดิฉันเลยนะคะ
ครับครับครับ
ค่ะ
สูงประมาณท่วมประมาณสักสองเดือนครับ
แล้วอยู่ยังไงคะเนี่ยท่วมอยู่สองเดือนขนาดนี้
ถ้าอยู่เดินเหินยังไงเดินไม่ได้ต้องใช้เรือ
ใช้เรือ
เรือบดเรือ
ก็คือลงจากเรือนแล้วเนี่ยก็คือเรือมาเลย
ลงเรือ
ครับครับครับ
ใช่ไหมคะลงเรือเลยไม่ต้องคิดลงบันไดบ้านมา
ใช่ใช่
ครับ
เลยนะคะ
เรือ
ทุ่นทุ่น
<laughs> ทุ่นค่ะ
เธอจะจะเดินจะเดินก็เดินไม่ได้ครับเพราะมันมันลึกมากไปมันก็จมครับ
เหยียบกระไดน้อยลง
ค่ะค่ะ
ต้องต้องใช้เรือเล็กๆครับสันใช้พายใช้ไปมาเหมือนกับปัจจุบันเหมือนกับรถจักรยานหรือรถรถมอเตอร์ไซค์ครับแต่ทุกบ้านนี่เขามีเรืออยู่ใต้ถุนบ้านผมสำรวจเรือในหมู่บ้านสาแดงมีเรือประมาณเกือบห้าสิบกว่าลำครับ
ใช้เรือเลย ค่ะ อื ม ค่ะทุกหลังคาเรือนเลยถ้าจะมีเรืออยู่นะคะค่ะ
ครับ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 เก็บเก็บไว้ บ้านผมแล้วก็ ก็มีอยู่สองลำสามลำครับบ้านบุญช่วยก็มีครับเก็บไว้ครับไม่ไม่ขายครับ
อืม ค่ะ ค่ะ พอเราเห็นแบบนี้แล้วก็รู้เลยนะคะว่าเป็นการเตรียมรับมือน้ำท่วม
ครับครับ
ค่ะแต่ละบ้านก็จะเตรียมกันไว้แบบนี้เหรอคะ
ครับครับแม้แต่บางบ้าน
อืม ค่ะ
บ้านคุณนาเนี่ยเขาเตรียมไว้
อันนี้ก็สอบเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
สอบทราย
อ๋อค่ะค่ะ
ครับให้ป้องกัน
คือเรายังไม่ค่อยแก้เก็บไว้เลี้ยงไว้ข้างใน
ว่าไอ้คลื่นกระทบ
คลื่นกระทบด้วย
มากมากเลย
ค่ะ
ให้น้ำเข้าส่วนหนึ่งครับ
ค่ะเวลามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำท่วมก็ช่วยกันใช่ไหมคะ
ช่วยกัน
ครับช่วยกันช่วยกันแบกช่วยกันไปครับที่
ช่วยกัน ช่วยกันแบบนี้ในบ้านเขาก็เตรียมไว้เต็มเลยนะคะ
ครับครับ
ครับ
แล้วก็ยกโอ่งน้ำขึ้นใช่ไหมคะ
ครับอันโอ
โอ่งน้ำนี่
โอน้ำดื่มครับโอ่งน้ำดื่มเขา
โอ่งน้ำดื่มอืม
เขาเก็บไว้สูง
เขาต้องเตรียมไว้ที่สูงเลย
ครับเพื่อว่าถ้าน้ำท่วมปุ๊บโอ่งจะแตก
อ๋อ
พอคลื่นมันตี
มันกระแทกกันแต่
คลื่นมันกระแทกอืมอืม
เพราะแม่น้ำเจ้าพระยามันติด มาบ้านมันตีโอ่งจะแตกเขาเก็บไว้
มันมีลูกคลื่นไง
ค่ะ
สูงน้ำดื่มครับ
อืม
ก็ใช้น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ใส่ในโอ่งเขาแบกสีส้มเพราะบ้าน
อืม แหมวันนี้รู้สึกดีจังเลยนะคะได้มาเห็นตัวอย่างของหมู่บ้านที่ชาวบ้านเองก็ยังร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วก็ดูแลกันเองเป็นอย่างดีแม้ว่าจะอยู่ในภาวะที่หลายคนบอกว่าเสี่ยงเหลือเกินเป็นบ้านริมน้ำในยามนี้มีแต่คนเขาจะหนีและไม่อยากอยู่ริมน้ำกันแล้วนะคะกลัวน้ำกันกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะแต่ว่าที่นี้เข้มแข็งกันมากแล้วก็ช่วยเหลือกันดีนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณมานพและคุณนพดลนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะสิ่งที่เราได้เห็นนะคะไม่ว่าจะเรื่องของปัญหาประสบภัยต่างๆนะคะที่จะเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติหรือภัยจากการกระทำของมนุษย์ด้วยกันเองก็ตามแต่ความมีมนุษยธรรมที่ยังช่วยเหลือเกื้อกูลกันเชื่อว่ายังมีอยู่ในสังคมไทยนะคะแต่สิ่งที่เหนือกว่าการให้ความช่วยเหลือหรือการเยียวยาจากใครก็ตามแต่นั่นก็คือการลุกขึ้นมาช่วยเหลือเยียวยาตัวเองก่อนในเบื้องต้นนะคะและที่สำคัญที่สุดที่เราเรียนรู้ได้ก็คือว่าเรามีความเข้าใจในพื้นที่ที่เราอยู่มากน้อยแค่ไหนเรารู้จักบ้านของเราดีแค่ไหนนั่นนั่นแหละค่ะที่จะเป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้เรานั้นมีการตั้งรับและก็เตรียมพร้อมกับสภาพปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการบ้านเธอก็บ้านฉันแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ